สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอ พบกับผม พบกับผมพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ สโลแกนซ่อมให้พังวันนี้มา เช็คไฟเพดานเนี่ยครับไม่ติดดูว่ามันเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับหลอดผมก็เอาออกแล้วนะพอดีเอาออกเมื่อเช้าหาไม่เจอตอนบ่ายๆตอนเย็นมาว่าจะมาใส่ก็หาไม่เจอแต่ว่าผมก็มีหลอดสำรองแบบ LED เพราะฉะนั้นถือโอกาสเปลี่ยนเป็นหลอด LED ด้วยเลยในตัวนะครับหลอดเดิมมันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับพอดีหาไม่เจอจริงๆไม่รู้ไปไว้ไหน หลงหลงลืมลืมไม่ใช่แก่นะครับ แต่มันหลงลืม โอเคครับแล้วผมก็ลองเอาตัวแผง LED นี้ใส่แทนลองดูว่า จะติดดีหรือเปล่า อ่าติดแล้วครับ น่าจะสวิตช์ไม่ค่อยดีด้วยสว่างมากเลยครับไหมครับ จะสว่างหลอด LED ก็ข้อดีก็คือสว่างกว่าหลอดเดิมแล้วก็อุณหภูมิสีจะเป็นสีขาวนวลสว่างสวยงามกว่าสบายตากว่าส่วนหลอดเดิมมันจะเป็นหลอดไส้นะครับจะร้อนและแดงดูได้จากตัวนี้นะครับมีรอยไหม้ มีรอยไหม้มีรอยไหม้ไหม้ ของหลอด โอเคครับก็หลอดตัวเก่าหาไม่เจอช่างมันก็ไม่เจอก็ช่างไหนๆก็รื้อออกแล้ว ขอรื้อดูรื้อดูต่ออีกหน่อยสวิตช์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถอดง่ายหรือเปล่า ถ้าได้รื้อถอดแล้วก็ถือโอกาสเอาไปล้างดีกว่าครับพยายามทำให้มันใหม่ถึงรถจะเก่านะครับ ไหนๆได้แกะมาก็จะล้างทำความสะอาดนะครับให้มันดู สะอาดหน่อยมันสกปรก ส่วนสวิตช์นี่โซเน็กที่จะฉีดก็หมดนะครับฉะนั้นจะใช้กระดาษทรายค่อยๆขัดทีละเล็กละน้อยเอาให้มันติดดีเหมือนเดิม ทิ้งลงน้ำทิ้งลงแม่น้ำเลยครับ ใส่น้ำยาล้างจาน เข้าไปครับ ให้มันชะล้างคราบต่างๆล้างแล้วครับสะอาดเหมือนใหม่ ยังคงแค่ หลอดตัวนี้มันขุ่นไปหน่อยมันไม่ใสแล้วก็มีรอยที่มันไหม้จากหลอดความร้อนของหลอดนะครับไหนๆได้แกะแล้วก็ทำให้มันสะอาด ลองขัดดูครับไม่รู้จะ ดีหรือเปล่า
เจ็ดอะเคยง่าย
นี่ตัวตัวเอง เป็นแรง ล้างทำความสะอาดและขัดด้วยน้ำยาขัดนะครับ ก็ ดีขึ้นดีขึ้นมาเยอะเลยเหมือนใหม่ขึ้น อีกเคล็ดลับหนึ่งครับนี่เลยครับพระเอกของงานน้ำยาปรับผ้านุ่มเคลือบไปเลยครับจะรักษาสภาพพลาสติก หลังจากล้างขัดเคลือบนะครับ ก็ดูดีขึ้นมาหน่อย ไม่ถึงขั้นใหม่เอี่ยมแต่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับเคล็ดลับก็นี่ครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม เคลือบพลาสติกเดี๋ยวลองวัดสวิตช์ก่อนครับก่อนที่จะไปประกอบ ตั้งไว้ที่คูณหนึ่งสวิตช์ไม่ค่อยติดครับฉะนั้นจะใช้กระดาษทรายขัด มันจะมีลูกปืนกด กดสวิตช์นะครับเลือกสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองก็คือเปิดไฟ ตรงกลางคือปิดไฟตัวนี้จะทำให้ หน้าสัมผัสไฟติดกับ ประตูไฟสัญญาณประตู ตัวนี้ปิดถ้าบิดมาทางนี้หน้าสัมผัสเปิดไปที่ on ก็คือเปิดตลอดเวลาลงกราวจะติดตลอดมันมีลูกปืนนะครับ ดันลูกปืนเข้ายัดกระดาษทราย แทนที่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหรือไม่ก็ พยายามขัดเลยครับ หลังจากทำการฉีดโซเน็กนะครับ ไล่ความชื้นไล่ความชื้นคลายสนิมตรงนี้หลังจากล้างแล้วนำมาขัด เคลือบ ลองวัดดูครับตัวนี้ตำแหน่งประตู เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์ขึ้นแล้ว ปิดได้เปิดได้ ตัวนี้ตำแหน่งเปิดไฟ ขึ้นครับ ปิดไฟ ใช้ได้แล้ว อาการไม่หนักวันนี้แค่หน้าสัมผัสคอนแทคมันสกปรกนะครับ ฉีดด้วยโซเน็กก็หายแต่ไหนๆก็ได้ทำก็เลยรื้อออกมาล้างทำความสะอาดให้มันดู ดีหน่อยใหม่ๆหน่อยนะครับ ใช้ได้ละเดี๋ยวไปประกอบครับ จากนั้นก็นำมาประกอบเข้า ดังเดิมนะครับ เสียบปลั๊ก เข้าไปแล้วก็หมุนน็อตน็อตตัวนี้ต้องหมุนให้แน่นนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวต่อลงกราว จากนั้นก็ ลองใส่หลอดไฟดูติดง่ายหรือเปล่าคราวนี้ จากนั้นก็ติดกาวสองหน้า เข้าไป ที่แผงหลอดไฟนะครับ ใช้ สาม เอ็ม อย่างดี แล้วก็ลอกกาวเพื่อที่จะติดกว่าจะเสร็จก็มืดค่ำแล้วนะครับ ที่จริงแล้วโคมไฟของ รุ่นนี้ สามห่วงจะใหญ่นะครับ สามารถใช้แผงไฟที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ตัวนี้เป็นตัวเก่าผมสั่งมาใส่รถโซลูน่าซึ่งโซลูน่าโคมไฟในเก๋งในห้องโดยสารมันจะไม่ใหญ่มากจะเล็กกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ความสว่างก็ถือว่าเยอะ จากนั้นก็ หาทางเก็บสายดีๆหน่อยติดเข้าไปเลยครับ ข้อดีของหลอดนี้ก็คือสว่างมากไม่กินไฟแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ แสงจะเป็นสีขาว สบายตา นี่ครับ ยังไม่ได้ใส่โคมสว่างจ้าดี แล้วก็ใส่โคมมันเข้าไปให้ตัวนี้จะช่วยให้แสงนวลขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟ โอเค สว่างสดใสเลยครับ พอเปิดปุ๊บ สว่าง ตัวนี้เป็นไฟประตู ลองปิดประตูกันครับ ต่อไปเดี๋ยวลองปิดไฟประตูดูครับ ปิดประตู อ้าวดับนะครับใช้ได้ เปิดขึ้นก็สว่าง ใช้ได้เลยครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้หาสาเหตุได้เร็ว ต้นเหตุก็แค่ว่าสนิมจับที่หน้า contact switch นะครับ แค่รื้อออกมาฉีดโซเน็กไม่รื้อก็ฉีดเลยก็ได้ แต่ผมถือโอกาสรื้อแล้วทำความสะอาดติดตั้งใหม่ให้ดีนะครับ เอาหลอดตัวเก่าออก แล้วก็ใส่หลอด LED เข้าไปด้วย ก็สว่างกว่าเก่า แล้วก็แสงขาวนวล ขาวนวลสดใสนะครับ ธรรมชาติกว่ากัน ปกติแสงมันจะเป็นสีแดงๆเนี่ยขาวเลยครับ สีเป็นปกติดี อย่างเห็นไหมครับ นี่คือแสงจาก หลอดไฟ LED ในเก๋งในห้องโดยสารนะครับ ใช้ได้ดีโอเค คลิปนี้เจอสาเหตุไว ก็ฝากกันนะครับ ข้อสงสัยสอบถามพูดคุยทักทายนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ มีเทคนิคต่างๆมาตลอดนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีงานหนักนะครับ ช่วงล่างยังไม่พังเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆนะครับก็มีคลิปลงให้ชมประจำ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ